สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสมุนไพรนะครับ ที่มีชื่อว่ากัญชานะครับ มาดูกันครับว่ากัญชามีสารอะไรบ้างครับ กัญชามีสารประกอบเรียกว่าแคนนาบินอยด์นะครับจำนวนมาก โดยมีตัวหลักคือ ที เอช ซี นะครับ หรือชื่อเต็ม เตตาไฮโดรแคนนาบิดิออยล์นะครับ และ ซี บี ดี หรือชื่อเต็มนะครับ แคนนาบิดิออยล์นะครับ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ คือฤทธิ์ของ ที เอช ซี ต่อจิตประสาททำให้ผ่อนคลายนะครับ นอนหลับง่ายนะครับ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน สมมุติว่าเราแบบมีอาการคลื่นไส้แบบนี้ครับ สารตัวนี้นะครับช่วยได้นะครับ และกระตุ้นให้อยากอาหารนะครับ อ่า อย่างเช่นแบบเราในกรณีที่เบื่ออาหารอย่างเงี้ยครับ กัญชาเนี่ยครับ คือสามารถกระตุ้นให้เราอยากอาหารได้นะครับ ส่วน ซี บี ดี มีฤทธิ์ช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการชักเกร็ง และมีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกหลายชนิดในหลอดทดลองนะครับ สิ่งที่ผู้ป่วยเริ่มใช้สารสกัดกัญชานะครับ ต้องรู้นะครับ หนึ่งอันดับแรกคือเข้าใจข้อมูลเรื่องสารกัญชาก่อนการรักษานะครับ สารสกัดกัญชาไม่ใช่ทางเลือกในการรักษา การใช้สารสกัดกัญชาที่ได้มาตรฐานและทราบอัตราส่วนสาระสำคัญนะครับ ต้องแบบศึกษาก่อนนะครับ ว่าแบบอ่าเป็นยังไงครับ ที เอช ซี และ ซี บี ดี ที่ชัดเจนนั่นเองครับ เมื่อเริ่มใช้สารสกัดกัญชานะครับ ควรเริ่มในปริมาณที่น้อยก่อนนะครับ หากยังไม่ได้ผลปรับเพิ่มให้ปริมาณช้าๆนะครับ ควรมีผู้ดูแลด้วยเมื่อเริ่มใช้นะครับ หากเกิดผลข้างเคียงนะครับ ให้รีบนำผู้ป่วยพบทันพบแพทย์ทันทีนะครับ ตับต่อไปแจ้งให้แพทย์ทราบว่าใช้ยาประเภทใดอยู่นะครับ สารสกัดกัญชาอาจมีผลต่อยาบางชนิดที่ผู้ป่วยใช้เป็นประจำก็ได้นะครับ คือต้องดูนะครับว่าแบบมีผลกระทบอะไรไหมนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอสมุนไพรกัญชาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ